ไลฟ์เสร็จแล้วก็ถึงจะพักผ่อนได้วันนี้แคมเปญนี้ต้องทำให้ได้นะ ดูซิว่าเราจะใช้เวลากันกี่นาทีคุณแม่ อ่ะ สวัสดีค่ะเพิ่งมาเลยคุณแม่ สาวเพิ่งปักตะกร้าเสร็จ
ไม่ต้องเอาโหวตแล้วนะ
พี่ซันนี่ถามว่าไม่ต้องเอาโหวตแล้วใช่ไหม โอเคบ๊ายบายนะแม่เจอกันนะขับรถขับกลับดีๆได้ เดี๋ยวกลับไปลูกสาวก็จะไป fitting เลยนะ
โอเคได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เราถึงก่อน
โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะตอนนี้คือแคมเปญ 10,000 บาทนะคะวันนี้เดี๋ยวพอถึงโรงแรมลูกสาวมี fitting ต่อ2ชุดชุดราตรีนะคะเรามาทำแคมเปญนี้ให้จบกัน ให้จบกันไปเลยตั้งแต่ตอนอยู่ในรถไปอดัมรอเจอที่โรงแรมค่ะเมื่อกี้เพิ่งเจออดัมอาจารย์อดัมไม่รอแล้วอ๋ออดัมไหน คนละอดัมหรือเปล่า รักนะคะทุกคนมาเดี๋ยวปักตะกร้าให้ คนละหนึ่ง ตัวไหนก็ได้สินค้าไหนก็ได้มาปักโมจิให้ดีกว่า ตอนนี้ยอดยังเป็นศูนย์อยู่นะคะเพลงวีนาขลังมากจริงอ๋ออดัมมาแล้วมาถึงแล้วเหรอ เฮ้ยโอเคโอเคโอเคได้เดี๋ยวเจออดัมได้นะคะแล้วก็รีบไป fitting ต่อเพราะว่าดีไซเนอร์รอละ ทุกคนวันนี้นะคะ กำลังทำแคมเปญ 10,000 บาทซื้อสินค้าตัวไหนก็ได้นะคะในนี้นะคะ รับไปเลยบัตร preliminary 2 ใบนะคะราคา 1,500 บาท ซึ่งบัตรนี้เดี๋ยวพอได้แล้วจะไปทำกิจกรรมในด้อมต่อนะคะเอาให้กับคนที่ อาจจะแบบไม่มีงบมาหรืออะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ซื้อของเยอะวันนี้แล้วรู้สึกว่าอยากได้บัตรก็สามารถมอบให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนทุกสินค้าในตะกร้าที่วีนาปักเลยนะตัวไหนก็ได้นะคะ วันนี้ซ้อม preliminary ทั้งวันจะบอกว่า โชว์รถ โชว์เลิศมากคุณแม่ เราอย่าไปยอมเขา โชว์เขาเลิศเราก็กดตะกร้าเลิศ รอแป๊บหนึ่งปักสินค้าให้เพิ่มนะทุกคนจะได้มีตัวเลือกนะคะในการกดตะกร้าเยอะๆหน่อยอ่ะคิดว่าปักหมดแล้วนะตอนนี้นะ วันนี้จะไปเชียร์วีนาอีกเย้ใครมาเจอกันนะคะครูปลามาไหมใช่วันนี้เจอครูปลานะคะทุกคนมาวันนี้แคมเปญ 10,000 บาทนั่นเองนะคะเรามาร่วมทำไปด้วยกันอดัม Sash Factor รออยู่ที่โรงแรมครับโอเคได้เลยเดี๋ยวไปถึงแล้วไว้เจออดัมแป๊บหนึ่งแล้วรีบไป fitting ต่อเลยค่ะ ซื้อโมจิแล้วลูกขอบคุณค่ะ แผลในปากหายดีแล้วใช่ไหมดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ พรุ่งนี้ prelim แล้วใช่คุณแม่พรุ่งนี้ preliminary แล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะเรามีแคมเปญนี้จากบอสนั่นเองนะคะ10,000 บาท ยอด10,000 บาทคือชาวนาวีคือจิ๊บจอยมากตัวไหนก็ได้นะคะ กดได้เลยนะคะสำหรับยอดนี้นั่นเอง ในตะกร้านะคะ ตอนแรกว่าจะมาไลฟ์คุยแต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งลองชุดว่ายน้ำสำหรับวันพรุ่งนี้สวยสวยมากสวยมากนะคะ แต่พื้นหลังด้วยเดี๋ยวปิวไม่ปิวทุกคน ไม่ปิวไม่ปิวนะคะ อยู่ในรถแบบนี้ได้อยู่ ซื้อเยลลี่กับหมูฝอยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะทำเต็มที่ดีที่สุดนะคะได้ค่ะ ตื่นเต้นนอนไม่หลับ อุ๊ยหรอ ขอสับๆนะลูกได้เลยค่ะ สีอะไรใบ้ได้ไหมคะใบ้ไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนมากดตะกร้ากัน กดโมจิก็ได้ กดโมจิยัง สินค้าตัวไหนได้หมดเลยในตะกร้านะคะ ได้ทุกตัวเลยนะคะ กดโมจิก็ได้กดตัวไหนก็ได้นะ วันนี้ขอยอด10,000 บาทนะคะ ตอนนี้1,500แล้วค่ะ มา1,500ละคุณแม่
พรุ่งนี้มาไหมเนี่ย
ลางานรอแล้ว yes ทุกคนลางานรอด้วยนะวันอาทิตย์วันอาทิตย์ทุกคนไม่ต้องทำอะไร เพราะวันเสาร์เราจะเจ็ดดึกแล้ววันอาทิตย์เราก็ฉ่ำกันต่อเลย นะคะ สวัสดีจากเปรู Hola hi ทุกคนทำแคมเปญ10,000 บาทไปด้วยกันนะคะ ขอมะม่วงอ่ะมาเดี๋ยวปักมะม่วงให้ มะม่วงไหนมะม่วง freeze dry ไหมอ่ะปักมะม่วง freeze dry เดอร์อีล่าให้นะคะ อร่อยเหมือนเดิมนะคะกรุบกรอบไปเลยมะม่วงเดอร์อีล่าอร่อยมาก หายเจ็บปากยังคะดีขึ้นแล้วนะคะ ขาวเงินทองนูสีไหนก็สวย ใช่ มากดตะกร้าพร้อมกันวันนี้ทุกคนค่ะ ตอนนี้ 2,700 แล้วค่ะ ไปกันต่อที่ยอด 10,000 บาท วันนี้ 10,000 บาทนะคะ ได้บัตร preliminary 2 ใบนั่นเองทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบัตรนี้พอได้ปุ๊บจะไปทำกิจกรรมในด้อมนะ หรือว่าใครที่มียอดสูงสุดที่จ่ายซื้อของวันนี้ก็เดี๋ยวจะมอบให้ได้นะคะ ใครยังไม่มีบัตรนะมาบอกกันนะคะ ชุดอลังการไหมวันพรุ่งนี้ ขอไม่ใบ้ได้ไหมขอไม่ใบ้ดีกว่านะ10,000ก่อนถึงโรงแรมใช่ภายใน5นาที เพราะว่าเดี๋ยวพอ5นาทีออกปุ๊บ ก็จะถึงโรงแรมภายใน5นาทีจริงๆจะทันไหม10,000นะคะ ตอนนี้ 3,700 แล้วโอ้ยมารัวๆเลยมารัวๆ 3,700 แล้วนะคุณแม่ โคลัมเบีย te amo hi hola cómo estás guys Honduras hi hi guys สวัสดี 2,200 คนนะคะ ตอนนี้ทำแคมเปญ 10,000 บาทอยู่นะ ใครอยากจะกดตัวไหนกดได้หมดเลยนะคะ ใครมีน้อยกดน้อย ใครมีมากกดมาก ใครไม่มีกดหัวใจให้ก็ได้นะคะ สินค้าดีทุกตัวเลย อยากจะให้นำเสนอตัวไหนบอกวีนาได้เลยนะ กดตะกร้ากันทุกคนลดทุน10,000ขอบคุณนะคะ วันนี้เหนื่อยไหม วันนี้ไม่ได้เหนื่อยมาก แต่ว่าวันนี้ซ้อมเต้นทั้งวันก็คือเต้นขยับร่างกายทั้งวันซ้อมเดินทั้งวันด้วยนะคะ ก็อยากจะทำให้ออกมาดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทางครูเองทางทีมเองก็เต็มที่กันมากๆเลย เพราะฉะนั้นนางงามเองอย่างวีนาก็ต้องเต็มที่นะ อยากได้เยลลี่มะม่วงเหรอ โอเค 4,000 บาทแล้วค่ะ มารถทู10,000กันต่อเดี๋ยวปักเยลลี่มะม่วงให้ มาหรือยังไม่รู้อ่ะ เยลลี่มะม่วงไม่รู้มายัง เหมือนจะหมดอยู่นะ นะคะ แป๊บหนึ่งอ่ะเยลลี่มะม่วงมี gummy เยลลี่มะม่วงมาขอคนละ149 บาท ร้องเพลงวีนาให้ฟังหน่อย เดี๋ยวร้องให้ฟังนะคะทำไมสวยจังวะขอบคุณค่ะ
กลับบ้านหรอกลับโรงแรม
พักผ่อนเยอะๆนะลูกได้เลยค่ะทุกคน
มิสแกรนด์
กำลังไปหาวีนา final นะคะ ขอบคุณคุณสปาร์กนะคะ ทุกคน road to 10,000ไปด้วยกันนะ ตอนนี้ 4,500 บาทแล้วค่ะ มาให้ไปถึงให้จบก่อนจะถึงโรงแรมกันนะ จิ้มจ่ายจบ ขอบคุณนะคะ ปากหายยังดีขึ้นเยอะแล้ว ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ
1,500
รีบกดขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะ วันพรุ่งนี้ใครมานะคะ คุยกันในด้อมได้นะ เข้าไปในด้อมแล้วก็คุยกันเลยนะคะ ว่าเจอกันนะเจอกันยังไง เรามีอีกด้อมหนึ่งแยกไว้คุยสำหรับคนที่มาหน้างานด้วยนะ คือด้อมหน้างานของวีนาแฟมิลี่นะคะ
วันเกิดจะ
มาสูตรบินไปรอเชียร์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะรถออกแล้วนะรถออกแล้วนะ มาดูซิว่าจะ10,000ก่อนไหม 6,000 บาทแล้วค่ะเหลือ 4,000 สุดท้ายเหลือ 4,000 สุดท้ายทุกคน
วันเกิดพี่
21 นี้ best seller ใช่ วันที่ 21 นี้ best seller หลังจากจบ preliminary อีกวันหนึ่งนะ จัดกันไปเลยนะคะ เขาทำยังไง พิมพ์วีนา Family ได้เลย หรือว่าไปกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะ นะคะ วันเสาร์รอฉลอง just
Happy birthday ล่วงหน้าได้ไหม
ทุเรียน เจอกัน
วันที่30
ทุกคนมากดคนละตะกร้าตัวไหนก็ได้นะคะ ที่อยู่ในที่วีนาปักไว้ให้นะคะ ตอนนี้ยอด 7,000 บาทแล้ว เย้ 7,000 แล้ว 7,000 แล้วอีก 3,000 คุณแม่ ผู้ซื้อ 36 คนขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดกันให้นะ Honduras Hi guys how are you gummy เยลลี่มะม่วงอ่ะปัก gummy แล้วเอาตัวไหนอีก เอาตัวไหนอีกมาเดี๋ยวจะได้แบบว่าจบกันไปเลยก่อนที่จะถึงโรงแรมนะคะ 3,000 บาทเท่านั้น แมวน่ารักแมวไหนปากหายยังลูกดีแล้วค่ะซื้อยังดีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เซรั่มอยากได้เซรั่มใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวใส่เซรั่มให้นะคะ ปักเซรั่มแป๊บหนึ่งทุกคน
ปากใหญ่อะเวลา
หาเซรั่มอ่ะเซรั่ม3ขวดนะ219ปักเซรั่มแล้ว เซรั่ม219นะ
แล้วมันยิ้มแย่ได้
อยากให้ใส่พื้นหลังเมื่อเช้าก็ไม่ได้ใส่พื้นหลังมันไม่เป็นไรเลยนะทุกคนเพราะมันไม่มีอะไรที่แบบเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเลยอะนะคะ
ให้ไปฝึกยิ้ม
อดัมรออยู่ที่โรงแรม 9,400 แล้วเย้ 9,400 แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดตะกร้าให้นะ มาอีก600 600
บนเวทีนะมันดู
ปักลิปกระแต ลิปพี่กระแตอยู่ในตะกร้านะคะ อยากได้ตัวไหนอ่ะ มีหมดทุกตัวเลยอยู่ในตะกร้าหมดเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมแคมเปญนะ ที่เราจะต้องไปกดซื้อของจากหน้า TikTok ของวีนานะคะ ในวิดีโอที่วีนาปักหมุดไว้ให้นะคะ ตรงนั้นเลยพอกดกันปุ๊บนะทุกคนใครที่มียอดซื้อสูงสุดนะคะ ก็จะได้รับรางวัลพิเศษไปเลยของพี่กระแตนั่นเองนะคะ
คือยิ้มด้วยตา
วันนี้ต้องนอนเร็วๆนะลูกได้เลยค่ะครบ10,000ลงไลฟ์ เดี๋ยวก่อนยังไม่ลงสิคุยกันก่อน 10,400 แล้ว yes แคมเปญสำเร็จ เย้ขอบคุณนะคะ10 นาที 10 นาทีจบ มันขึ้นมาว่า10 นาทีปังมากขอบคุณนะคะทุกคนที่กดตะกร้าให้ตอนนี้เราจะได้บัตร preliminary นะเพิ่มมา2ใบนั่นเองใครที่กดตะกร้าวันนี้เยอะนะส่งสลิปมาในด้อมนะคะเดี๋ยวเราจะให้บัตรนี้ไปหรือถ้าไม่อยากได้ถ้ามีคนที่กดตะกร้าแล้วไม่อยากได้เดี๋ยวจะเอาบัตรเนี้ยไปสมทบทำกิจกรรมในด้อมนะคะ จิ้มใจจบนะคะชาวนาวีเก่งมากขอบคุณค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ วีนาพักผ่อนนะเยอะๆนะคะขอบคุณนะคะทุกคนตอนนี้ก็กดกันไปเรื่อยๆได้นะคะพรุ่งนี้วัน preliminary แล้วทุกคนพิมพ์กันมาได้นะว่าแบบอยากเห็นอะไรแบบไหนนะคะ มีอะไรอีกบ้างแล้วก็อีกหลังจากวัน preliminary ปุ๊บวันที่21จะเป็น best seller นะคะ สวยทุกวันเลยขอบคุณค่ะอดัมน่ารักมากมานั่งรอวีนาไว้ขอบคุณนะคะขอบคุณอดัมมากอดัมบอกอยู่ตั้งแต่คราวที่แล้วที่เจอกันละคืออดัมนี้วีนารู้จักตั้งแต่2018ละ น่ารักนะคะนิสัยดี แม่หมอบอกให้วีนายอนนอนเยอะๆค่ะเป็นไปได้ยากมากค่ะ จะนอนเยอะๆได้อย่างไร เป็นไปได้ยากมากนะคะ วีนาแต่งเบาๆสวยจังวิขอบคุณนะคะ ขอเคล็ดลับความสวยเหรอ ก็ ทานอาหารเสริมเยอะๆออกกำลังกายนะคะทุกคนสวยแน่นอน ชุดราตรีสวยไหมสวยค่ะ สวยนะคะ วันที่21จัดเต็ม
โรงแรมเรา
เอ้ยแม่แบงค์มารอลูกสาวไว้ เย้มามีมารับกลับโรงเรียน มามีมารับกลับ
เหมือนส่งลูกรับลูกจากโรงเรียน
เออ โอ๊ย เข่าชนเหล็กโอ๊ย
อ้าว
โทรศัพท์
โอ๊ย
ทำไมมันไหลเร็วอย่างเงี้ย
เป็นพี่เวลามันยากนะคะ
เข่ามันนะ
คือมันสูงก็ระวังหัวสั่น ขายาวตัวสูงเข่าก็ชนอะไรเงี้ย
เข่ามันร้อง คุณแม่สวัสดีครับผมอ้าวโอเค ได้ขอบคุณนะคะ
กระเป๋าแดงอยู่ไหนกระเป๋าแดงอยู่ไหน กระเป๋าแดงอยู่ไหน
แป๊บหนึ่ง จีบได้ไหมพร้อมโอน
ไอ้ลูกสาว พี่เอกนะ
เท่าไหร่ บอกก่อนเท่าไหร่เดี๋ยวคิด ต่ำๆขอ10 ล้านบ้านพร้อมที่ดิน เป็นไงบ้างคุณแม่ อันนี้ไม่ใช่ของเราค่ะของเราอยู่ตรงเนี้ย
แม่ fresh แล้วลูกพี่หน้า fresh แล้ว
ระวังด้วยระวังอะไรคะคุณแม่ พี่แม็งนอนบ้านไหมคะ
หน้า fresh แล้วแม่
คิดถึงจัง เอออุ๊ย เออหน้า fresh มากหน้าเนียนมาก
สุดๆสุด
รู้เลยว่าวันนี้10 ชั่วโมงอย่างต่ำ bye bye เจอกัน
ๆฝั่งนู้นมะเนี่ย
ใช่ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ระวังติดชุดเพื่อนนะคะ เดี๋ยวกลัวเห็นชุดเพื่อนให้เห็นหน้าวีนาใกล้ๆก่อนนะคะ ขออนุญาตเอาหน้าใกล้ๆก่อนเพราะว่ากลัวเห็นชุดราตรีเพื่อน ไปต้องไปฝั่งนู้นป่ะพี่เบสบอกพี่เบสอยู่ไหนอะ ไปเดี๋ยวไปลองชุดราตรีกันก่อนแต่ระหว่างนี้คุยเมาส์กันไปก่อน น่าใส่มาขอบคุณค่ะ ใช่ไหม อ๋อใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้อะไรกิน
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ใช่ใช่ ไหนไปทางไหนอะ แล้วแม่เบสไปไหนอะ
ขึ้นเลยขึ้นไปข้างล่างเลยเดินเร็วๆเลย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเดินไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไปลองชุดราตรีกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะปิดแล้วอีกแป๊บเดียวทุกคนขอบคุณที่กดตะกร้าให้นะคะ ไปเดี๋ยวไปขึ้นลิฟต์ก่อน Hi
I'm from Peru for you.
from Peru. Hola, how are you?
Can I give you a present, please?
Yeah, sure, sure. เขาอยากให้ของขวัญ เดี๋ยวอาจจะรีบแต่ว่าไม่เป็นไรเอ็นดูเขาเขาอยากให้ของขวัญ เฮ้ย Oh,
Can you come here, please, my
wow, that's so nice. Thank you.
Vina, this is a representative animal from Peru, the llama.
Oh,
This is for you.
nice. Thank you so much. So cute. I'm on my life right now, but thank you so much. This means a lot to me.
You're welcome.
Thank you.
And one flag from my country for you have a memory as a memory of us.
Oh, thank you.
Can we take this picture?
I love Peru. Thank you. Yeah, sure. Peru. There's a fan here from Peru. Thank you. Yeah. Yeah.
Peruvian fans love you. You cannot imagine how many fans in Latin America and also in Peru, they support you so much. And I'll be there supporting you in this final competition. We believe in you. This year is your year. This is your time. We believe in you.
Thank you. Thank you so much. Thank you for the present and everything.
Thank you so much.
It means a lot to me, and I do my best tomorrow and on the coronation as well.
The best for you. All the good vibes and everything good for you. Thank you.
น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนได้ธงเปรูมาด้วย
ไปลุกเร็ว
ได้ธงเปรูมาด้วยนะคะ
น้องขึ้นไป
Peru, thank you guys. One of the fans from Peru is here and giving me the gifts. The cute. This is the animal representing from Peru. Thank you so much. It's so cute and adorable, and I'll keep it in my room, guys. Thank you so much.
โอเคขอแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ
โทษนะคะ เขาเอามาให้จากเปรูไลฟ์อยู่นะ
ชั้น L เราเดี๋ยวลองนะ
โอ้โห
เอาเชิญครับ
โอเคทุกคนอยู่ในลิฟต์นะอาจจะขาดหายสัญญาณขาดหายนะคะ ขอบคุณทุกคนนะที่กดตะกร้าให้แต่ว่าเดี๋ยวอีก1 นาทีไม่เกินเดี๋ยวต้องลงไลฟ์แล้วนะคะ
มีใครชั้นไหนอีกไหมครับ
แคปเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะออกจากลิฟต์แล้วเกรงใจเพื่อน เกรงใจเพื่อนมากเพราะว่าเพื่อนอยู่ในลิฟต์เหมือนกัน
ครับลูกสวัสดี
เน็ตเลย
น่ารักมาก
ใช่น่ารักเนาะ น่ารักมาก นึกว่าลูกสาวเข้ากองเอ็มยูสุดๆน่ารักมากเลยคนมารอเยอะมาก
ชั้น7 ครับ
ชั้น 7ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนไม่ให้รู้ว่าใครอยู่ชั้น7
ต่อไปชั้น8ค่ะ
ต่อไปเราอยู่ชั้น11
เราอยู่ชั้นดาดฟ้า วันนี้เราไปนอนดาดฟ้า
เราอยู่เพนท์เฮาส์ทุกคนคะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะเพราะว่าดีไซเนอร์รอ fitting ชุดราตรีอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวอดัมเดี๋ยววีนาติดต่อกับเขาไม่เป็นไรวีนามี
เอาลูกเดินก่อนเลย
contact เขาอยู่เดี๋ยวคุยกับอดัมนะคะขอไปลองชุดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์กันใหม่นะคะทุกคนอดัมรออยู่ชั้น2ใช่ไหมได้เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะแคปยอดแล้วขอบคุณนะคะ ไป